เรื่องเนี้ยเพื่อนเนี่ยเล่าให้เฟิร์นฟังว่าตอนที่อายุประมาณ 17-18 คุณแม่ชอบพากลับไปหาคุณยาย แต่ว่าคุณยายของเพื่อนเสียสติเป็นผู้ป่วยจิตเวชตั้งแต่จำความได้ ก็เห็นเป็นแบบเนี้ยมาตลอดตัวคุณแม่แล้วก็คุณลุงเองหาทางรักษากันอยู่หลายทางมาก สุดท้ายปีนั้นตอนที่เพื่อนอายุ 18 ก็กลับไปหาคุณยายอีกรอบ แต่ครั้งเนี้ยแม่ดูรีบเร่งมาก ว่าจะต้องไปเดี๋ยวนี้เลย ยายรออยู่ที่บ้านแล้ว สิ่งที่ผิดปกติเลยคือได้รับข่าวล่าสุดอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ และยายออกมาได้ยังไง ตอนไหนไม่เห็นได้ข่าวอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็กลับบ้านไปปกติ ก็ไปเจอคุณยายจริงๆ คุณยายก็นั่งกินข้าวปกติเลย เพื่อนยังคิดอยู่เลยว่า อ๋อ สงสัยอาการดีขึ้นแล้ว ก็เข้าไปสวัสดีคุณยาย คุณยายก็พยักหน้ารับ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก คุณแม่ก็เดินมาบอกว่าปีเนี้ยลูกอายุครบ 18 ปีแล้ว จะต้องทำพิธีที่ทางบ้านทำกัน ซึ่งเป็นพิธีของครอบครัว เพื่อนก็งงว่าพิธีอะไรไม่เข้าใจ แม่ก็บอกว่ามันเป็นการรับขัน เรามีดวงวิญญาณหรือว่าบรรพบุรุษที่ปกป้องเราประจำบ้าน แล้วก็ต้องรับส่งต่อกันมาเรื่อยๆ ทุกครั้งที่อายุครบ 18 ปี เพื่อนก็งงมากว่ามันคืออะไร แล้วทำไปทำไม แม่ก็ยื่นขันให้เพื่อน พอเขาจัดอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็เรียกไป แล้วก็นั่งถือพาน แล้วเขาก็เอาผ้ามาคลุม แต่สิ่งที่เพื่อนเห็นใต้ผ้าขาวนั้นมันคือคุณยายของเขากำลังยืนลำลำลำอยู่ทั่วบ้านไปหมดเลย เดินไปทุกๆจุดทุกๆเสาของบ้าน เพื่อนเห็นแบบนั้นก็งงว่ามันคืออะไร หรือแค่การลำถวายเฉยๆ แล้วคุณยายหายแล้วหรอ ทำไมถึงไปยืนลำแบบนั้นได้หลังจากที่เขาเปิดผ้าขึ้น คุณยายก็ล้มลงไปต่อหน้าเพื่อนเลย ไม่มีสาเหตุอะไรเลยเหมือนคนแก่ล้ม ทุกคนก็ไปลุมที่คุณยายเอายายไปส่งโรงพยาบาล แต่สิ่งที่น่าเสียใจก็คือยายเสียชีวิตเลยภายในวันนั้น เพื่อนก็งงว่ามันเกี่ยวกับไอพิธีนี้ไหมทำไมยายถึงตายต่อหน้าเขาแบบนั้นเลย ทุกคนดูตกใจมาก แต่อีกมุมนึงก็ไม่เล่าอะไรให้ฟัง แต่หลังจากที่กลับมาจากต่างจังหวัดนั้นมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเพื่อนเลย เพราะเพื่อนบอกกับเฟิร์นว่าแม่เขาหายไปเลย แทบจะไม่ติดต่อเขากลับมาเลยด้วยซ้ำผ่านไป2 ปี เพื่อนก็เริ่มได้ยินอะไรแปลกๆ ทุกคืนที่เพื่อนนอนอยู่ที่หอ เขาก็จะได้ยินเหมือนแบบเสียงดนตรีไทย แล้วก็สลึมสลือลืมตามาก็เห็นเหมือนคุณยายลำคือเห็นเหมือนเหตุการณ์นั้นซ้ำๆซ้ำๆอยู่บ่อยครั้ง สามารถสัมผัสอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่น ตอนนั้นก็คือเดินกันไปกินข้าว4 คนค่ะ แล้วอยู่ดีๆเพื่อนก็ทักว่าบีวันเนี้ยมึงต้องไปทำบุญนะ เขามาตามละ อยู่ๆก็พูดขึ้นมาเลยโดยที่แบบทุกคนก็งงว่าคืออะไรใครมาตาม หลังจากที่พูดเสร็จตัวเพื่อนที่เป็นเจ้าของเรื่องอะค่ะ เขาก็เงียบไป แล้วก็เหมือนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองพูดอะไรออกมา แล้วเราก็เลยไปคุยกับบีว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบพูดมาแบบนั้น บีก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบีเนี่ยเคยมีการ เจอดวงวิญญาณดวงหนึ่งเหตุการณ์มันก็เหมือนกับว่าบีไปทักดวงวิญญาณดวงหนึ่งดวงวิญญาณผู้หญิงที่เหมือนจะมีการเสียชีวิตอยู่ในห้องพักของเขาแล้วบีก็ไปพูดเหมือนประมาณว่าโอเคเดี๋ยวจะทำบุญให้นะไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกันหรอกแต่กลายเป็นว่าดวงวิญญาณนั้นอาจจะมีจริงๆแล้วก็มาตามบุญที่บีบอกว่าจะทำให้จริงๆเพื่อนเจ้าของเรื่องเนี่ยก็จะมีอาการแบบนี้อยู่ตลอดเพื่อนก็เลยเริ่มอยากหาคำตอบก็ไม่รู้ว่าจะไปหาคำตอบจากใครเลยตัดสินใจโทรหาลุงลุงเล่าให้ฟังว่าแม่ไปถามพวกเป็นญาติญาติกับยายเป็นน้องสาวยายอะไรสักอย่างนึงอะเล่าให้ฟังว่าทวดเป็นผีฟ้าแล้วสิ่งที่ยายได้รับมาอาจจะเป็นการรับขันผีฟ้าแต่ยายอะไม่รู้ตัวเหมือนที่เพื่อนโดนหรือเปล่าพอยายไม่รู้อะเราก็ไม่รู้ว่ากฎของเขามีอะไรบ้างแต่เท่าที่เคยได้ยินมามันต้องห้ามมีครอบครัวแต่ด้วยความที่ยายไม่รู้ยายก็เลยมีตาแล้วก็มีแม่ของเพื่อนออกมาแต่สิ่งที่มันแปลกไปนั่นคือแม่ดันรู้เรื่องก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยที่เฟิร์นกับเพื่อนยังสงสัยอยู่ว่าหรือแม่เขารู้ว่าจะต้องมีคนมารับแทนยายไม่งั้นยายก็จะไม่ได้ไปไหนสักทีไม่ได้ตายไปอย่างสงบทุกคนก็เลยหาคนมารับแทนซึ่งคนที่ทำได้รับได้มันก็มีแค่เพื่อนคนเดียวเท่านั้นในตอนนั้นที่อายุครบพอดีแล้วก็เป็นสายเลือดของยายเพื่อนบอกว่าตอนนั้นมันทำให้เขาคิดเลยว่าแม่พูดมาอยู่ประโยคนึงว่าต้องทำมีแค่มึงคนเดียวเท่านั้นแหละที่ทำได้และนี่ก็ยังเป็นข้อสงสัยที่แบบสุดท้ายแล้วมันจะไปจบที่ตรงไหนจะมีครอบครัวได้ไหมจะต้องเป็นแบบยายหรือเปล่าหรือเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันไหมเรื่องนี้เฟิร์นก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะและนี่คือเรื่องรับขันผีค่ะ